3 อาชีพที่เครดิตดีและรู้ผลไวอนุมัติภายใน 3 ชั่วโมงจะมีอาชีพไหนบ้าง อาชีพที่ 1 พนักงานบริษัท 2 ข้าราชการและ 3 เกษตรกรนั่นเองครับ แล้วเอกสารล่ะต้องใช้อะไรบ้างหลักๆ เลยครับผมต้องใช้ 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. statement ย้อนหลัง 6 เดือน และ 4. สลิปเงินเดือนครับผม ถ้าหากเป็นข้าราชการไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับผมให้ขอเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนมาแทน กรณีเป็นเกษตรกรชาวสวนชาวนาชาวไร่ให้ขอเล่มคู่มือเกษตรนะครับผมหรือว่าเล่มเขียวมาด้วยก็แทนได้เช่นกันนะครับผม และไม่ว่าอาชีพไหนเมื่อมาออกรถกับ CARSX นะครับผมมั่นใจได้เลยว่ารู้ผลง่ายรวดเร็วแบบ Fast Track เพราะว่าที่ CARSX เราเป็น top dealer กับธนาคารในพันธมิตร ซึ่งไม่ใช่ทุกที่ที่จะเป็น top dealer ได้นะครับผมมีเพียงโชว์รูมรถที่ได้มาตรฐาน และเป็นโชว์รูมใหญ่เท่านั้นที่สามารถเป็นได้นะครับทั้ง 3 อาชีพที่กล่าวไปนะผมถ้าหากว่าเอกสารครบ มีเครดิตดี และยื่นจัดไฟแนนซ์เนี่ยอนุมัติรู้ผลทันทีภายใน 3 ชั่วโมง กลับบ้านพร้อมรถคู่ใจไปเลยครับสำหรับลูกค้านะครับผมที่มีสลิปเงินเดือนตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไปนะผมรับส่วนลดจาก CARSX ไปเลย 20,000 บาท ถ้าคุณชอบคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ CARSX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม